เกลลี่จะชิมรสเบอร์รี่ผลไม้รวม4ชนิดนะคะ สีชมพูนะคะ อร่อยไหม เป็นกลิ่นอะไรคะ
กินเบอร์รี่ค่ะ
อ๋อ กินเบอร์รี่เลยเหรอคะ
สวัสดีค่ะเกลลี่ค่ะวันนี้นะคะได้จะมารีวิวนมเปรี้ยวกับขนม
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ วันนี้นะคะ น้องเกลลี่ก็จะมารีวิวนมเปรี้ยว4รส4สีนะคะ แล้วก็ทานกับขนมฟันโอนั่นเอง ฟันโอวันนี้เราเป็นฟันโอแบบธรรมดากับช็อกโกแลต double ช็อกโกแลตเลยนะคะ
จะชอบกินแต่ช็อกโกแลต
อ๋อเหรอคะ มีรสอะไรกันบ้างคะเกลลี่ มีสีอะไรบ้างคะ
มีสีแดงสีส้มสีชมพูเขียว
โอเคนะคะ สีแดงอันแรกเลยยกหน่อยสีแดงค่ะ อันนี้เป็นรสสตรอเบอรี่ค่ะ ต่อไปก็สีส้มนะคะ เป็นรสส้มนะคะ ต่อไปสีชมพู รสอะไรคะ
รส
ไหนคุณแม่ขอดูหน่อย นี่นะคะ สีชมพูนะคะ เป็นรสเบอร์รี่รวม4ชนิดค่ะ
สตรอเบอรี่นั่นเอง
มันรวมกันหมดเลยนะ ต่อไปสีเขียวก็เป็นรสผลไม้รวมนั่นเองนะคะ แล้วก็มีฟันโอนะคะสองรสชาตินะคะ น้องเกลลี่จะชิมสีไหนก่อนคะ สีชมพูก่อนใช่ไหมคะ เจาะเลย ค่ะ น้องเกลลี่เริ่มชิมเลยค่ะ น้องเกลลี่จะชิมรสเบอร์รี่ผลไม้รวม4ชนิดนะคะ สีชมพูนะคะ อร่อยไหม เป็นกลิ่นอะไรคะ
กินเบอร์รี่ค่ะ
อ๋อ กินเบอร์รี่เลยเหรอคะ โอ้ อร่อยไหมคะ อร่อยเนาะ
เอาชิมชีวิต
สีแดงเป็นยังไง
เปรี้ยว
เปรี้ยว รสอะไรคะ สตรอเบอรี่
ด
เป็นได้กลิ่นสตรอเบอรี่ไหม
ี ใจกิน
สีอะไร อู้
หวาน
หวานเหรอ รสส้มอ่ะ อ๋อ แสดงว่ากินหลายสีปนกันนะ ไหนคุณแม่ลองชิมสิ รสส้ม รสส้มไม่ค่อยเปรี้ยวนะ แต่ก็รวมๆแล้วก็อร่อย
ไม่อร่อย
เอาวางไว้หมด4กล่องเลย คุณแม่จะให้น้องเกลเลือกว่าน้องเกลชอบรสไหนมากที่สุด ชอบสีไหนที่สุดคะ
ชอบสีนี้
ชอบสีชมพูเหรอ เป็นรสเบอร์รี่รวมใช่ไหมคะ น้องเกลลี่ชอบสีชมพูนะคะ เอาละค่ะ น้องๆที่ดูอยู่นะคะ คอมเมนต์มาบอกน้องเกลลี่กับแม่เกดด้วยนะคะ ว่าชอบกินนมเปรี้ยวรสไหนนะคะ แล้วก็ชอบกินนมเปรี้ยวกับอะไรนะคะ กินนมเปรี้ยวกับขนมฟันโอเหมือนน้องเกล หรือว่าจะกินนมเปรี้ยวกับขนมปังก็ลองคอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวขนมที่น้องๆกินกับนมเปรี้ยวมาอีกรอบนึงนะคะ และนี่นะคะก็เป็นนมเปรี้ยวทั้งหมดที่เราเอามารีวิว นี่นะคะ นมเปรี้ยวทั้งหมดที่เราเอามารีวิวนะ
เดี๋ยวกินอันนี้
ค่ะ นี่เลยชัดๆเลย รสสตรอเบอรี่ รสส้มนะคะ รสผลไม้รวมนะคะ แล้วก็เบอร์รี่รวม4ชนิดนะคะ
นี่เหรอคะ
ค่ะ น้องเกลลี่กำลังทานอะไรอยู่ ฟันโอใช่ไหม แต่ว่าไม่กินแป้งมาหรอนะ กรอบๆอ่ะ ไม่กิน กินช็อกโกแลต โอ้ใครจะกินต่อแล้วนะ
แม่
<laughs> โอเค นี่นะคะ ก็เป็นการรีวิวนมเปรี้ยวนะคะ อย่าลืมนะคะ คอมเมนต์มาบอกเราด้วยนะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวให้น้องเกลลี่ไปทานนมเปรี้ยวให้หมดก่อนนะ สำหรับวันนี้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ